บ้านลุงมัน สูงนะ ที่สูง สูงกว่าทุกที่แถวนู้นเนี่ย แต่ปีนี้มันขึ้นโอ้โหท่วม ขึ้นถึงบ้านนะ
มันขึ้นมาตั้งแต่วันที่สามสิบ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ใต้ถุนบ้านก็ขนาดเนี้ยใต้ถุนบ้าน ข้างนอกถนนก็ขนาดเนี้ย ถนนที่ออกมาเนี่ยนะ บันไดบ้านก็ขั้นที่สองละ <laughs>
มันปกติของมนุษย์ลูก คือธรรมชาติของคนเราที่เขา เขาอดเขาไม่ได้กินอย่างเงี้ย
ก็การอยู่การกินก็ไม่ได้ออกตลาดมันช่วงเนี้ย มันก็ออกยากอืมก็นี่นี่อาศัยลุงแกมา
รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้มาช่วยผู้ประสบภัยอุทกภัยชาวลพบุรีครับ
ภูมิใจครับที่ว่า ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มาเป็นทหารก็ไม่ได้มาช่วยคนแบบนี้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้มาอยู่จุดนี้เหมือนกัน ครับ
ไม่เป็นไรคุณยาย อยู่ใครครับคุณยายคนเดียว แล้วกินข้าวกินปลายังไงครับเนี่ย <laughs> แล้วเอ่อออกไปซื้อกับข้าวยังไงครับ
ไม่ได้ออกไปซื้อเลย
มีของเก่าอยู่ โอเค
กินน้ำพริกเรื่อยไป
<laughs> เดี๋ยวมีของมาให้นะครับวันนี้มีถุงมาให้นิดนึงคุณยายมีมีข้าวสารมีอะไรอยู่นะครับนะครับ
เพราะการช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ยากให้กับพี่น้องประชาชน คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของทหาร